คฤหาสน์หรูแมทภีรนีย์ที่นอร์เวย์ทั้งชีวิตมีแฟนแค่สองคนคฤหาสน์หรูนอร์เวย์แมทภีรนีย์สวยสง่าในชุดประจำชาติ แมทเปิดใจถึงความรักในช่วงยากลำบาก สงกรานต์ปลอบด้วยการเล่นตลก ช่วงนี้ชีวิตแฮปปี้ยังไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจนางเอกสาวที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆสำหรับแมทภีรนีย์ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้เจอดราม่าถล่มหนักมากๆ และล่าสุดเธอก็ได้ผ่านมาได้อย่างสวยงาม และล่าสุดแมทก็ได้เล่าย้อนถึงเรื่องราวความรักของตนเองกับสงกรานต์ผ่านทางรายการยังไงไหนเล่า โดยได้พูดถึงช่วงเวลาที่ต้องผ่านจุดที่ยากลำบาก ซึ่งเธอก็ได้นิยามให้เห็นเป็นภาพว่า เพียงแค่กระพริบตาก็ผิดแล้ว ต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะมาเจอพี่สงกรานต์ชีวิตแมทราบเรียบมาโดยตลอด ชีวิตอยู่แค่ไม่กี่ที่ก็คือบ้านกองละคร สยามไม่มีอะไรต้องเครียด ไม่มีอะไรให้ต้องคำนึงถึง แต่พอตอนนี้เราคำนึงถึงทุกอย่าง ถ้าสังเกตจริงๆ คือแมทจะหายไปเลย ไม่รับงานอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราแค่กระพริบตาก็ผิดแล้ว ทุกอย่างดูผิดไปหมด ไม่เคยคิดจะสู้กับใคร แต่เหตุการณ์ทำให้เราโตขึ้น ไม่มีอะไรถูกผิดอยู่ที่ว่าใครจะเลือกมุมมองไหนก็เท่านั้นทำให้เรารู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้ผิดศีลธรรม เรามาย้อนดูแล้วว่าเราทนทนทำอยู่ได้ทำไมเราถึงเกรง เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ระหว่างนี้ขนาดนั่งสัมภาษณ์สงกรานต์ก็ได้เข้ามาร่วมเฮฮาด้วยพอดี จากคำถามที่ว่าช่วงผ่านมรสุมผ่านกันมาได้ยังไง ซึ่งแมทก็ได้เผยว่าพี่สงกรานต์ชอบเล่นตลกให้ดู นอกจากนี้แล้วสงกรานต์ยังได้บอกเพิ่มเติมอีกด้วยว่าเขาเป็นสาวตลกเหมือนนิกกี้ ส่วนเรื่องโรแมนติกแล้วแต่เลยเรามันเหมือนกัน และสงกรานต์ยังบอกถึงเคล็ดลับในการง้อแฟน หลังมีเรื่องให้ต้องงอนกัน โดยเจ้าตัวได้บอกว่าจะซื้อของกินมาง้อ ซึ่งแมทก็บอกว่าความสุขของเธอไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือการกินที่ของอร่อย